สวัสดีค่ะ วันนี้ย่ามาตลาดกรุงนนท์ กับข้าวเจ้านี้อร่อยมากเนี่ย ตลาดแรกย่าว่าจะไปตลาดนัด ย่าว่าจะไปตลาดนัดอีกฝั่งหนึ่งฝนตก แต่เขาบอกก็ยังมีตลาดอยู่ ไปเข้ามาทานกับข้าวเจ้านั้นเปล่าเนาะ
สามกรัมยี่สิบถามได้นะจ๊ะสิบบาทจ้า
โอ้ยลืมเอานาฬิกามาเปลี่ยนถ่าน อันนี้อะไรอะค่ะ
ไอ้นี่มันยี่สิบก็เป็นห้าสิบ
ไม่ฟังเลย
เอาไหมที่ไงเขากินข้าวผัดไก่นั่น ข้าวผัดไก่
ผักยี่สิบบาท
ไข่อะไร เพื่ออะไรกระหล่ำ กระหล่ำไก่
อยากดูกับข้าวสำเร็จ อยากกินกับข้าวสำเร็จ ตลาดนัดเปิดหรือเปล่าเนาะ ร้านขายโทรศัพท์ก็มีนะอยู่ด้านด้านกลางเลย อืมฝนตกก็เฉอะแฉะหน่อย
แล้วลูกไปนะ
แกงเขียวหวานอะไร แกงส้ม ขนมก็มีเนี่ย อุ้ยขนมน่ากินจังสลิม อันนี้ยำ ยำกบ อันนี้อะไรอ่ะ อืมข้าวต้มเออน่ากินข้าวต้ม
หมอปลาไหมคะพี่ร้อนๆเลย
อืมข้าวต้มมันน่ากิน หรือหิว มันเฉอะแฉะหมดเลยฝนตก อยากกินยำก็อยากกิน อยากกินยำถั่วพู นี่ขนม ขนมเค้กจะซื้อขนมเค้กดีกว่า ก็เดี๋ยวย่าจะเดิน
ระวัง
สาม
สิบบาทสิบบาทเลยครับ สิบบาทเลยก่อนได้เลยครับ
เพิ่งหยุดไปนะ แรงมาก ตกแรงได้แรงจริงไม่ได้เอาขึ้นเลย มาถึงก็ตกเลย ขอบคุณนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
ตามนี้นะ
แล้วก็
นี่แหละจ้ะ
แล้วก็นี่อีกอัน เป็นห้าแล้วยัง
ยังค่ะอันนั้นเลยค่ะ
อ่า
แป๊บนึงนะคะ
ครับ
สตรอเบอรี่นะ
ค่ะ
ขอบใจเลือกได้จ้า สามสิบแก้วหวาน
เป็นก็เนี่ยอันหนึ่ง
เลือกได้นะจ๊ะ
ชิ้นเดียวนะจ๊ะ
จ้ะ สามสิบแก้วมังกรหวานๆจ้า
เอามะพร้าวหนึ่งและนี่หนึ่ง
จ้า
แก้วหวานๆเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
เลือกได้ครับ หวานไม่น้อยจ้า
จ้ะ
แก้วมังกรจ้าหวานหวานเลยจ้า แก้วหวานหวานเลยนะจ๊ะพี่
พัดไข่
แก้วหวานแก้วหวาน น้ำดื่มแม่จ้า
ซื้อข้าวต้มกินดีกว่านะ
แพ้จ้า
เลือกเลยจ้า
ฮะ ไม่ได้ไง
ก็มีหมูแดงยี่สิบห้า อันนี้ก็อยากกิน
แล้วก็จ้าไม้ละสิบบาทจ้ะพี่ห้าแถมหนึ่ง ปีกบนปีกกลางมีค่ะ ไม้ปีกใหญ่มาก
เปียกเป็นลูกหมาเปียกเป็นลูกหมาอยู่เนี่ย
ผัดไทยหอยทอดก็น่ากิน อุ้ยตกแรงแล้วเหรอ ไม่ได้เอาร่มมา กินข้าวต้มดีกว่า ง่ายดี อืมสงสารคนขายเสื้อผ้า กับรองเท้า อันนี้อะไรอ่ะ
ก็จะกินอะไร
ทอดขาหมู ย่าก็พยายามมาเดินหลบฝนหลบน้ำน้ำมันชุ่มฉ่ำ ซื้อขนมเค้กละ มีมะม่วงดอง โหเสื้อผ้าเก็บหมด เนี่ยเสื้อผ้าเปียกหมดเลย
คนเยอะแล้วจะกิน เราว่างนะ
สั่งได้รวมได้นะคะลูกค้า ทำเองนะคะได้นะคะใหม่ๆเลยค่ะ
ไม่ควรชาใต้ชามาเลยเลย ไม่ควรชาใต้ชามาเลยเลยนะครับ
พี่เอาไส้อะไรดีคะกินได้นะคะ
ไส้ไก่ชิ้นหนึ่งสับปะรดชิ้นหนึ่ง
นะคะแต่ละชิ้นนะคะ ไก่ บาทนะคะสิบบาทจ้า
พี่
ห้าบาทนะคะ อยู่ได้สามวันไม่เสียนะคะ
ขอบคุณ
ทำมาใหม่ๆนะคะ แล้วทานทานไหมคะทอดจากเตาอบใหม่ๆเลยนะคะดูก่อนได้นะคะ
ใส่ไม่ได้ จะใส่ขอบคุณค่ะ น่ากินเขาทำน่ากินเขาจัดน่ากินมากเลย เราไปดูข้าวต้ม อยู่ตรงไหน ตรงไหนแล้วเมื่อกี้ ข้าวต้มใส่ถุง ข้าวต้มใส่ถุง
ข้าวต้มอะไรดีครับ
ข้าวต้มหมู
ปลาไข่หมูสับ
หมูหมูสับ
เอาพิเศษเนาะ
อ่า ใส่น้ำใส่ข้าวเลย
เอาข้าวต้มแห้งครับ
ได้ครับผม
ใส่น้ำเลย
เอาแห้งจริงๆนะเอาแบบแห้งๆเลย
เอาแบบไม่ต้มเปล่าโจ้
จัดไป
แบบข้าวสวยอะ ได้นะนิ่มดู
เอาเป็นแบบข้าวต้มก็ได้มั้งแต่แค่น้ำน้อย
ๆเดี๋ยวพี่จะเด็ดนะ รวมไหมปะ
เอาแค่หมูกับปลา
ปลาแล้วจะจ่ายช่วยจำหน่อยไม่ใส่อะไรบ้าง
พริก ไม่เอาแค่ขิงอะ
ขาย
เออขาขิงห่าอะไรก็ไม่เอาแค่นั้นแหละ
เอาพิเศษเนาะ
ไม่กินขาป่น
อุ้ย รุ่มเลย
ตั้งโอนิดเดียวพอนะ
ไม่เอาแค่ขาตั้งโอพอให้ดีเลย
ทำไมน้ำมันน้ำมันเราเริ่มเริ่มเรื่องเยอะแล้ว
เท่าไหร่ฮะ
ห้าสิบครับ
ไม่เอาไม่กินขากับเลือด
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้เดินไปหาเองเลย
อือหือ
อะไรจ้า
น้ำพริก อันนี้เป็ด อยากกินหมด อยากกินหมดทุกอย่าง เดี๋ยวซื้อยำ อันนั้นยำถั่วพูป่ะคะ เอาถั่วพูค่ะ
ไม่ได้เลยค่ะ
สามสิบบาททุกอย่าง ได้ครบแล้ว กับข้าวขนมหวาน ยำ ย่าติดใจเจ้านี้มากเลยเนี่ยเจ้านี้ของเขาเยอะเยอะ มีไข่ข้าวก็มีไข่ข้าว เดี๋ยวเขาเรียกไข่ข้าว นี่ย่าลืมเอานาฬิกามาใส่ถ่าน ว้าว เสียดาย แต่รถรถนั่งจากเอ่อ ศิริราชมาถึงนี่เลยนะ โรงพยาบาลศิริราชมาถึงนี่เลย รถสองแถวอ่ะจากศิริราชมาถึงนี่ได้เลย นี่ขนมเค้กเจ้านี้ก็น่ากิน ผักเจ้านี้ก็เยอะมากเลยยี่สิบบาททุกอย่างเลยน่ะ นี่ยี่สิบบาท ยี่สิบบาททุกอย่าง ย่าข้ามถนนไปฝั่งนู้น มาถึงฝั่งนี้แล้ว ย่าขอจบคลิปแล้วเอ้ยไม่ใช่คลิปย่าขอลงคลิป เพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าแดงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ